ไข่มดส้มครับ วันนี้กิ๋นของสูงนะครับเนาะ ปอได้ครับ ปอกิ๋นอยู่ครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผม ช่องวิถีเจ้าเหนือครับ วันนี้หาอยู่หากิ๋นกับของสูงครับผม อยู่ป๋ายไม้นะครับผม ครับ ปู๊นนะ รีบๆ ปู๊นนะครับผม ต้องเซาะหาใจ๊ความสามารถพิเศษนะครับ มันจะปลอมขนาดนักครับ ครับ ของสูงวันนี้ก็คือมดส้มนะครับ ไข่มดส้ม สวนยางครับผม แต่ว่าตอนนี้ วันก่อนมีพายุครับ มีฝนครับ มดเปิ้นก็หาวิธีก๋านนะครับ เอาตั๋วรอดก็คือย้ายฮังมาอยู่โคนต้นเก๊าไม้ครับ นะครับ ตอนนี้ผมไปไล่ได้มา ก็ปอกิ๋นสักคาบเนี่ยครับ บ่ต้องได้ขึ้นครับ วันนี้เป๋นของตี้บ่สูงครับ เป๋นของต่ำเหียละครับ แต่ก็เหมาะครับ เต้งทั้งนั้นครับผม นี่ครับผม ไข่มดส้มครับ เต้งมันครับ โอ้ โอ้ เหมาะครับ แก๋งใส่ผักละครับ ตอนนี้ออกยอดละ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ ก็ลองโละเซาะผ่อนะครับ โอ้ ครับ ผ่อแม่มันครับ ครับ เต็มมือ นี่ครับ มันจะอยู่ตะหมู่ปื้นต้นเหียแล้วครับ ตอนนี้นะ มันจะบ่ขึ้นไป เพราะว่าฝนน่าจะตกแหมนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นธรรมชาติเนาะ ตี้สามารถบอกเฮาได้นะครับ มันจะเริ่มอยู่ตะหมู่โคนต้นนะครับ วันพูก วันนี้เอาสดครับ อ้าโธ่ บ่ไหว วันพูกผมจะเอาแป้งนะครับ แป้งมาตวย ง่ายครับ อยู่ปื้นต้น แต่ว่าเวลาเอาปุ๊บแม่มันจะตื่นเร็วครับ นี่ครับ ตี้มันมีปกนี่แหละครับ นี่ นี่ นี่แหละครับผม นี่ครับ นี่นะครับ บ่ดีไปฟีมันเตือ วันพูกจัดก๋านครับ นี่อยู่ปื้นต้นลำไยครับ โอ้ โอ้ บ่ใจ้เห็ดหลินจือเนาะ ครับ หนึ่งหังแล้วครับ วันพูกจะมาเอาหื้อกำนะครับ เหมาะครับ มีแต่เต้งมันทั้งนั้น นี่เป๋นสวนยางนานะครับ ของป้อครับ นี่ครับ สังเกตก่อครับ มันจะมาแป๋งฮังอยู่เจี้ยครับ อันนี้ฮังน้อยนะครับเนาะ โอเค ผมเอาฮังนี่ครับ เตะแล้ว ผ่อแม่มันครับ นี่ ตะกี้อยู่นี่ครับ ผ่อแม่นะครับ โด โอ้ นะครับ อยู่บนปู๊นฮังนะครับนะ บนปู๊นครับ สูงขนาด ฮังใหญ่มากนะครับ บนปู๊นฮังนึ่ง โอ้ โอ้ ต้องใจ๊ไม้ยาวๆ ครับนี่นะ โอ้ ใหญ่ครับ น่าสน น่าสน โอ้ อยู่นี่แหมฮังครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ ตี้หื้อผ่อนะครับ มาแป๋งฮังอยู่จี้เลยครับผม นี่นะครับ แป๋งฮังอยู่จี้เลยครับ นี่ครับ ผ่อนะครับผม นี่ครับ มีเต้งก่อครับ อู้ มีเต้งครับ มีเต้งครับผม มีเต้งครับ นี่นะครับ อู้ บ่ไหวแม่มันนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยววันพูกครับ วันพูกจัดก๋านครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตวยครับ ครับผม ก็เป๋นก๋านหาอยู่หากิ๋นครับ มาเยียะก๋านครับ แป๋งคอกหมู แต่ก็ยังมาปะอาหารอยู่นะครับ ก็ถ้าว่ามีสวนจี้นะครับ มันก็น่าจะออกได้นะครับเนาะ นี่ครับ ความสวยงาม โอ้ เห็ดหยังบ่ฮู้นะครับ เปื้อนๆ ออกต้นลำไยครับเนี่ย นี่ครับ น่าจะเห็ดหามซีเนาะ <laughs> นะครับ เห็ดหามซีนะครับ โอ้ เหมาะครับผม นี่ครับ บรรยากาศสวนยางช่วงนี้ยังบ่ได้เปิดหน้ายางเตื้อครับ เดี๋ยวรอสักกำสักวางครับ มาเปิดสวนยาง กรีดยางตวยนะครับ นี่ครับ โอ้ น้ำบ่ได้คว่ำก๊อก ยุง นี่ครับ ก็เก็บบรรยากาศแลงๆ นะครับ วันนี้มาฝากครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับผม ตี้ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ ช่องวิถีจาวเหนือหื้อเจมนะครับ บางคลิปก็บ่น่าสนใจ๋ บางคลิปก็น่าสนใจ๋นะครับ คลิปไหนตี้สนใจ๋ก็ฝากติดต๋ามฮับชมนะครับ เป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ แล้วก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมว่าควรปรับปรุงแก้ไขอะหยังจะใดนะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม เปื้อนๆ ทุกท่านครับ สวัสดีครับผม